สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับฝ้ายอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะกับ EP 2 นะคะบอนสีรวมส่ง EP 2 นะคะท่านผู้ชมค่ะหลาย ๆ ท่านคงได้ชม EP 1 กันไปแล้วนะคะท่านผู้ชม อันนี้ฝ้ายมาจัดให้อีกนะคะเป็น EP 2 นะคะบอนสีรวมส่งนะท่านผู้ชมค่ะส่วนใหญ่นะเซตนี้จะเป็นไซส์ที่เอาไป up กระถางตั้งแม่นะคะ กับ up ไปแล้วนะท่านผู้ชมค่ะมีต้นอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้ไปดูกันเลยค่ะท่านผู้ชม บอกก่อนนะคะ มีปลายทางทั่วประเทศจะส่งให้แบบตะกร้าไปรษณีย์นะท่านผู้ชม ราคารวมส่งแล้วนะคะ มากันที่ชายชลต้นแรกเลยนะท่านผู้ชม ชายชลแดงฮาร์ปแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใบกำลังจะร่วงหนึ่งใบนะท่านผู้ชม ไฟแจ้งก่อนนะ แต่ว่า นี่ค่ะท่านผู้ชมเขาแดงเชื้อแดงเขาแบบ เหมาะสำหรับเอาไปตั้งแม่นะท่านผู้ชมคือแบบว่าความแดงของเขาเนี่ย แดงปลาล่ำปลาเหลือมากๆเลยนะคะ ไซส์นี้ท่านผู้ชมเอาไป up กระถางนะคะ อยู่ที่ 300 บาทรวมส่งนะ 300 บาทรวมส่งท่านผู้ชมมีปลายทางทั่วประเทศ ใครสนใจไฟทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะท่านผู้ชม หรือถ้าใครจะ add ไลน์นะคะ ก็ทิ้ง QR code ไว้ให้แล้วเช่นกันนะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ชายชลนะคะ 300 บาทรวมส่งนะคะ จะส่งให้วันพรุ่งนี้เลย วันเสาร์นะท่านผู้ชม ต้นต่อไปนะคะ ชินบัญชรไซส์ตั้งแม่เลยนะท่านผู้ชมค่ะ หน้าเขากัดชมพูนะคะ อันนี้ใบเตรียมร่วงนะ ไฟแจ้งก่อน ชินบัญชรกัดสีสวยๆแบบนี้ท่านผู้ชมค่ะ ใครที่อยากได้แบบกัดสีไปเลย ไม่อยากเอาไปเลี้ยงต่อนะคะท่านผู้ชม ก็กระถางนี้ไปเลยนะคะท่านผู้ชม กระถางนี้อยู่ที่ 400 บาทรวมส่งนะคะ 400 บาทรวมส่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ กัดหน้าชมพู ชมพูหวานปานนมเย็นเลยนะคะท่านผู้ชม ใบเขาเนี่ยจะหนาหน่อยนะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ชื่อว่าบอนสีสุนทรภู่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ใบเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนานะคะท่านผู้ชม กัดสีชมพูแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ บอนสีสุนทรภู่นะคะ ใบกำลังเตรียมร่วงหนึ่งใบนะคะ สุนทรภู่เอาไปที่150 บาทรวมส่งนะจ๊ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สุนทรภู่150 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมใครชอบบอนด่างนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือเทวาสุวรรณด่างนะท่านผู้ชมค่ะ จากที่ฝ้ายเนี่ยคือสมัยที่ชอบเกาะเกร็ดมากๆนะท่านผู้ชม พออันนี้นะคะเป็นเทวาสุวรรณเนี่ย ความต่างที่ฝ้ายจะเห็นเลยคือใบเขาจะยาวกว่านะท่านผู้ชม แล้วก็ สีที่เขากัดเลยเนี่ยท่านผู้ชม มันจะมีความเป็นสีชมพูนมเย็นท่านผู้ชมค่ะ มันไม่ได้เป็นนมเย็นธรรมดานะคะ มันมีความเลื่อมท่านผู้ชมค่ะ ความเลื่อมของชมพูเนี้ย มันเป็นชมพูแบบ ชมพูหวานนะคะท่านผู้ชม มันไม่ใช่ชมพูอ่อน มันเป็นชมพูเข้ม ชมพูเข้มแบบมีความเลื่อมนะคะ ต้นนี้นะคะ อันนี้ใบด่างขาวกำลังร่วงนะท่านผู้ชม แต่ใบนี้นะคะ ด่างเหลืองท่านผู้ชมค่ะ อันนี้อยู่ในกระถาง4นะคะ แต่แจ้งเลยท่านผู้ชมเอาไปอัพกระถางได้เลยนะคะ เทวาสุวรรณนะคะ เอาไปอัพกระถางได้เลยนะคะท่านผู้ชม กระถางนี้นะคะอยู่ที่300 บาทรวมส่งนะจ๊ะ มาแล้วค่ะ แกงส้ม แกงส้มมานี่เร็ว อันนี้นะคะท่านผู้ชมอยู่ที่ ถูกแล้ว300 บาทรวมส่งนะคะ เทวาสุวรรณนะคะ สวยๆเลย เอาไปอัพกระถางนะท่านผู้ชม สวยจริงๆนะคะ อันนี้เจ้าสาวนะคะ บอนสีเจ้าสาวท่านผู้ชม อันนี้นะคะอยู่ในกระถาง4เอาไป up size เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเอาไป up กระถางนะ นี่ค่ะป้ายสีชมพูแล้วนะ อันนี้เอาไปที่กระถางละ350 บาทรวมส่งนะท่านผู้ชม350 บาทรวมส่งนะจ๊ะนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเจ้าสาวนะ ต่อมานะคะอสงไขยท่านผู้ชมค่ะบอนสีอสงไขยท่านผู้ชม นี่ค่ะกัดสีสวยๆป้ายสีเขียวแบบนี้แล้วนะท่านผู้ชมค่ะ เอาไปที่กระถางละ300 บาทรวมส่งนะคะ เอาไป up size ก็ได้ท่านผู้ชม300 บาทรวมส่งนะคะอสงไขยกระถางนี้นะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมเป็นบอนสี องค์หญิงทอฝันนะคะไซส์นี้ท่านผู้ชม ไซส์นี้ป้ายแล้วนะไซส์นี้เอาไปที่200 บาทรวมส่งนะคะ อันนี้คือกระถาง4ท่านผู้ชมเอาไป up กระถางได้เลยนะคะ200 บาทรวมส่งนะคะต่อมาค่ะท่านผู้ชมใครที่กำลังตามหาบอนป้ายสีเขียวแบบนี้นะคะวันนี้จะมีนางพญากับรัศมีเงินนะคะมาเริ่มกันที่นางพญาก่อนนะท่านผู้ชม บอนสีนางพญานะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นไซส์แบบเอาไปตั้งแม่เลยนะเห็นไหมคะความต่างตรงนี้ค่ะเขาจะกัดชมพูเห็นไหมคะแต่รัศมีเงินเขาจะกัดแบบ เป็นจุดๆเฉยๆนะคะแต่ถ้านางพญาเห็นไหมคะ แบบนี้นะท่านผู้ชมนางพญาเอาไปที่กระถางละ390 บาทรวมส่งนะคะนี่ค่ะไซส์ตั้งแม่เลยนะท่านผู้ชม350 บาทเอ้ย390 บาทรวมส่งนะคะ นางพญา390 บาทรวมส่งนะคะ อันนี้รัศมีเงินท่านผู้ชมป้ายสวยๆเลยนะคะ รัศมีเงินเอาไปที่กระถางละ 350 บาทนะคะ 350 บาทรวมส่งนะคะท่านผู้ชมสวยมากสวยทุกกระถางเลยนะคะ สวยจริงสวยจังมากๆท่านผู้ชม อันนี้นะคะ รัศมีเงิน 350 บาทรวมส่งนะคะ มาที่กระถางต่อไปนะ อันนี้กระถาง4นะคะหนุมานประสานกาย ป้ายสวยๆจึ้งๆแบบนี้ไปเลยนะท่านผู้ชม กระถางนี้นะคะ เอาไปที่6 600 บาทรวมส่งท่านผู้ชม600 บาทรวมส่งนะคะ ฟอร์มแบบตะมุตะมิป้ายสวยนะท่านผู้ชม600 บาทรวมส่งนะคะ สวยทุกกระถางเลยท่านผู้ชมสำหรับ คลิปนี้นะคะบอนสีรวมส่ง EP 2 นะคะท่านผู้ชม ถ้าใครชอบต้นไหนนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่ช่องทางทางเบอร์โทรนะคะ 0864096617 นะคะ หรือแอดไลน์มาตาม QR code ก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ถ้าจะแอดจากเบอร์เนี่ยจะเป็นอีกเบอร์หนึ่งเนาะ 0931670128 นะคะท่านผู้ชมสวยทุกกระถางค่ะท่านผู้ชมจัดส่งให้วันพรุ่งนี้เลยนะคะ วันเสาร์นะคะ แบบตะกร้าไปรษณีย์นะคะท่านผู้ชมคะวันนี้ฝ้ายลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ